ครับก่อนจะไปต่อกับ Node.js กัน ผมขอทบทวน JavaScript บางส่วนที่จำเป็นก่อน อันนี้อย่างที่บอกผม assume ว่าทุกคนรู้ JavaScript มาบ้างแล้วนะ ดังนั้นจะไม่พูดหมด เอาเฉพาะที่จำเป็นที่จะไปใช้กับ Node.js นะครับ อันแรกที่จะพูดถึงคือเรื่อง First-class function อันนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยิน keyword นี้มาบ้างนะว่าในภาษา JavaScript เนี่ย เขาเรียกว่าเป็น First-class function แปลว่าอะไรบางคนก็ยังงง ผมก็จะมาสรุป สาม คุณสมบัติง่ายๆ ที่เรียกว่ามันเป็น First-class function นะครับ คุณสมบัติแรกก็คือว่าตัวแปรสามารถเป็นฟังก์ชันได้ เช่นในโค้ดเนี่ยผมกำหนดตัวแปร variable นะครับ ชื่อว่า say นะครับ โดยผมสั่งเท่ากับให้เท่ากับเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า my name แล้วก็ในฟังก์ชันนั้นทำ console dot log แล้วก็ print ชื่อผมมา ping นะครับ ให้เห็นว่าผมสามารถกำหนดฟังก์ชันเข้าไปในตัวแปรได้ แล้วผมก็สามารถเอาชื่อตัวแปรนั้นนะมาเรียกใช้ฟังก์ชันได้ เช่น say แล้วก็ใส่เครื่องหมายเปิดปิดวงเล็บ และผลการทำงานก็จะปริ้นคำว่า ping ออกมา ก็จะเห็นว่าตัวแปรสามารถเป็นฟังก์ชันได้ คุณสมบัติที่สองนะครับก็คือ เราสามารถส่งฟังก์ชันไปเป็น argument ของฟังก์ชันอื่นก็ได้เช่นเดียวกัน เช่นผมมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันชื่อว่า my name ก็ console dot log ping ออกมาเหมือนเดิมนะครับ ผมมีฟังก์ชันหนึ่งชื่อว่าฟังก์ชัน say แหละ แต่ฟังก์ชัน say เนี่ยรับ argument argument รับตัวแปรชื่อว่า what ไป แล้วในนั้นผมเอาตัวแปรชื่อ what เนี่ยไปไปใส่วงเล็บก็คือเหมือนการเรียกเรียกฟังก์ชัน what นั่นเอง แล้วนี้เวลาใช้งานผมก็สั่งฟังก์ชัน say แล้วผมก็สั่ง argument เข้าไปก็คือเป็น my name เห็นว่า my name มันเป็นฟังก์ชันถูกไหมครับ ผมสามารถส่งฟังก์ชันไปเป็น ก็คือฟังก์ชัน my name เนี่ยไปเป็น argument ของฟังก์ชัน say ได้ ดังนั้นการทำงานนี้จะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะปริ้นคำว่า ping ออกมา เพราะว่าตอนที่เราส่ง my name เนี่ย มันจะไปผูกคำว่า my name เข้ากับ what ใช่ไหมครับ นั้นตอนที่เราสั่ง what เนี่ย มันก็เทียบได้กับที่เราสั่ง my name นั่นเอง ก็จะเห็นว่าฟังก์ชันอันนี้ดีมากส่งไปเป็น argument ของอีกฟังก์ชันหนึ่งก็ได้นะครับ หรือเคสที่สาม ฟังก์ชันเนี่ยสามารถถูก return ออกมาจากฟังก์ชันอื่นก็ได้ คือยังไง เช่น มีฟังก์ชัน say แล้ว ฟังก์ชัน say ผมบอกเลยว่าประกาศปุ๊บ ผม return ฟังก์ชันหนึ่งมาเลย return ฟังก์ชัน my name ซึ่งมี console.log พิมพ์มา อยู่ดีก็ return ฟังก์ชันกลับออกไปจากอีกฟังก์ชันหนึ่งเลยนะครับ เวลาผมใช้งานเนี่ย ผมก็ประกาศตัวแปรหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า name function ก็ได้ name fn name function เท่ากับ แล้วผมก็เรียก method ก็คือก็คือเรียกฟังก์ชัน say นั่นเอง แล้วพอเราเรียกฟังก์ชัน say เนี่ย สิ่งที่มัน return มัน return ฟังก์ชันกลับออกมาถูกไหมครับ ดังนั้นตัว name function เนี่ย ผมก็สามารถสั่งเรียกเสมือนว่ามันเป็นฟังก์ชันได้แหละ ก็ใส่วงเล็บเปิดปิดไป มันก็สามารถปริ้นออกมาได้ เพราะว่าฟังก์ชัน say นะครับอย่างที่บอกมัน return my name ออกมาดังนั้นตอนนี้ name ฟังก์ชันตัวแปร name fn เราก็เปรียบเสมือนเป็นฟังก์ชัน my name ก็สามารถเรียกได้ อันนี้ก็เป็น สาม คุณสมบัติหลักที่เรียกว่า first class function หรือพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดเรามาจากสายพวก object oriented นะเรามองทุกอย่างเป็น object เนี่ยเราก็มองว่าเหมือนว่าฟังก์ชันของเราเป็น object object หนึ่งก็ได้ ก็คือเราสามารถโยน object เนี่ยไปใส่ตัวแปรก็ได้ ไปใส่ไปเป็น argument ของฟังก์ชันอื่นก็ได้ หรือจะ return มันออกมาก็ได้ อันนี้ครับที่เขาเรียกว่าเป็น first class function นั่นเอง เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะได้เห็นว่า first class function มีประโยชน์ยังไงนะครับ